ผมเป็นคนของประชาชนตั้งแต่ผมเป็นคนรถไฟครับ ไปอีกนิดนึงนะครับจะเป็นคันที่สี่ ครับผมสวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นคนสร้างภาพนะครับ ใช่ ผมสร้างภาพมาแล้วสามสิบสี่ปีครับผม ภาพของความอบอุ่นภาพของความปลอดภัย ภาพแห่งน้ำใจไมตรี ภาพของความเอื้ออาทรภาพของความประทับใจและภาพความสะดวกสบายผมสร้างให้ภาพทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟทุกขบวนที่ผมปฏิบัติงานครับ ในการทำงานของผมนี้นะครับผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นระดับหนึ่งแล้วก็บริการด้วยใจนะครับผม เมื่อการรถไฟไว้วางใจพวกเรานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับในการที่จะให้ภาพลักษณ์ของการรถไฟดีถึงดีที่สุดเลยนะครับ
ผมต้องการส่งมอบบริการและความสะดวกสบาย
ให้ผู้โดยสารพึงพอใจตลอดการเดินทางครับเมื่อขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีต้นทางนะครับผมจะได้นำเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทรนอนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการที่ออกไปทักทายและแนะนำตัวเพื่อสร้างความอบอุ่นใจในด้านบริการนะครับกับผมนายวีรพันธ์พวงพนานะครับตำแหน่งนะครับเป็นพนักงานรักษารถและก็เป็นหัวหน้าขบวนรถด่วนในวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับด้านบริการต่างๆผมจะให้เจ้าหน้าที่ประจำคันนี้นะครับทักทายและแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ดิฉันจารินีตลาโสยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการนะครับ
ความอบอุ่นใจและความรู้สึกปลอดภัย
จะเกิดขึ้นได้ทุกครั้งเมื่อท่านเดินทางกับพวกเราก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยท่านดาวตำรวจอุดมทองไทยนะครับปรบมือให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งมีนโยบายว่าต้องให้พนักงานรักษารถเนี่ยนะฮะหัวหน้าขบวนรถนี่แจ้งเบอร์โทรกับผู้โดยสารโดยที่เขียนแปะไว้ตามหน้าบริเวณหน้าห้องน้ำต่างๆช่วงหลังๆผมเลยนำนโยบายนี้มาทำเองเลยนะครับการให้เบอร์โทรซึ่งเป็นเบอร์โทรของผมเองในการที่จะให้ผู้โดยสารติดต่อผมนะครับสามารถที่จะติดต่อได้เวลาฉุกเฉินในกรณีเหตุฉุกเฉินรถไฟเขาบอกให้กดสายด่วนของการรถไฟนะฮะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับแต่ค่ำคืนนี้ผมอยากให้ท่านโทรหาผมโดยตรงนะครับมีโทรศัพท์กดไว้นะครับแล้วก็มี ปากกาก็จดไว้ก็ได้นะครับเผื่อท่านลงไปแล้วปรากฏว่าลืมของไว้บนขบรถยังคิดถึงเบอร์โทรนี้นะครับท่านโทรมาเลยได้เลยนะครับผมจะเรียกประสานงานเจ้าหน้าที่เก็บของนำส่งคืนท่านนะครับสำหรับการแนะนำตัวของกับผมเองนะครับผู้โดยสารที่ได้รับบริการส่วนมากจะเป็นคนประจำนะฮะก็จะชินแล้วก็รู้สึกว่าจะเขาจะดีใจนะครับดีใจที่ได้รับบริการในส่วนนี้บริการด้วยใจและมีความสุขครับเหตุเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปแจ้งเหตุด้านหน้าได้เลยนะครับ Suggestion for you. Okay. Thank you.
Thank you. Thank you.
<laughs> อ่าผมวีรพันธ์ครับผมโอเคครับโอเค ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ประจำรถนอนคันที่ คุณยายอยู่นะครับช่วยดูแลแล้วก็บริการเป็นอย่างดีเลยนะครับผม ปิดหน้าต่างที่เป็นกระจกขึ้นสักนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัย ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยนะอันตรายนะครับนะเดี๋ยวปิดประตูเข้าก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้ามีอะไรผู้โดยสารขึ้นมาแล้วค่อยเปิดนะครับนะ เข้ามาข้างในเลยครับอันตรายนะครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้นำพาผู้โดยสารส่งถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพครับผม ความปลอดภัยเป็นหัวใจหลักในการเดินทางนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนบนล่างนี้จะมีพนักงานตรวจรถต่างๆนะครับตรวจรถเพื่อให้ระบบเบรกใช้การได้ดีนะส่วนด้านบนจะมีเจ้าหน้าที่ของระบบไฟฟ้าช่วยดูแลเกี่ยวกับปั๊มน้ำเกี่ยวกับไฟฟ้าเพื่อให้ใช้การได้ดีอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินเราต้องใส่ใจดูแลประชาสัมพันธ์บอกแจ้งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุต่างๆบนขบวนรถเพื่อความอบอุ่นใจเพื่อความประทับใจกับผู้โดยสารที่เขามาใช้บริการกับเรานะ สำหรับผมทำงานมากับการรถไฟนี้ประมาณสามสิบสี่ปีมีความรักมีความสุขกับการทำงานนะครับจะมีคนชอบคนไม่ชอบนะแต่คนชอบจะเยอะนะถ้าเป็นผู้โดยสารนะครับจะชอบเพราะว่าได้รับบริการที่ดีนะครับในส่วนที่คนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าเราถือว่าเราทำงานให้กับองค์กรเรา จะให้คนชอบทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับผมจะทำต่อไปนะ มาเจอทุกครั้งถ้าเจอผมก็จะเจอภาพลักษณ์อย่างนี้นะครับ ผู้โดยสารคือคนสำคัญเป็นคนที่มีบุญคุณต่อเราเขาเสียเงินมาใช้บริการก็ควรได้รับบริการที่ดีกลับไปจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องหยุดสร้างภาพการบริการด้วยใจเพราะภาพที่เกิดขึ้นมันบอกให้เรารู้ว่าการเดินทางด้วยการรถไฟจะเป็นทางเลือกที่ใช่และเป็นภาพความประทับใจที่ผู้โดยสารจะไม่มีวันลืม